สวัสดีครับ OMODA and JAECOO สาขารังสิตครับ วันนี้มาพบกับเซลล์ปิ๊งอีกแล้วนะครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งนะครับ จะพาดูรถยามเย็นรถลงมาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 18 ตามคำขอ เดี๋ยววันนี้ปิ๊งพาชมนะครับ ว่ามีรถรุ่นอะไรที่ลงมาบ้าง แต่ขออนุญาตย้ำนะครับ รถที่ลงมาทุกคันมีคิว มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ วันนี้ปิ๊ง ทำให้ลูกค้านะครับได้ดูนะครับ ว่ารถที่ลงมามีสีอะไรบ้าง และรุ่นนี้สีนี้สวยไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ส่วนเดี๋ยวรถลงมาแล้ว เดี๋ยวทาง เซลล์นะครับ เขาจะแจ้งลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ที่จองมาเมื่อสิงหากันยาครับ ให้รับรถครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตุลาพฤศจิกาอะไรพวกนี้ก็อีกคิวหนึ่งนะครับ คิวแรกขอเป็นสิงหากันยาก่อนนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าที่เซลล์จะโทรแจ้งลูกค้านะครับ วันนี้ปิ๊งพาชมก่อนครับบรรยากาศยามเย็นครับที่ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ เดี๋ยวพาครับนี่อันนี้เป็น OMODA นะครับ เป็นรุ่น C5 สีเทาดำครับตัวนี้ นี่ครับภายนอกสวยแล้วก็ ในส่วนของสีเขียวมิ้นท์ แล้วก็ในส่วนของ สีเขียวมิ้นท์ครับ แล้วก็ในส่วนของ สีดำ สีดำครับ นี่สีดำ แล้วก็วันนี้พามาชมนะครับ ก็ จะมีรถที่ลงมาครับ มีรุ่น J5 นะครับ แต่ของโชว์รูมปิ๊งครับ OMODA and JAECOO สาขารังสิตครับของ มี3สาขานะครับ มีรังสิตมีบางนาแล้วก็ มีรังสิตมีบางนา มีพระราม2ครับของปิ๊ง รถก็เลยจะเยอะหน่อยนะครับ รถที่ลงมาแต่ว่ามีเจ้าของหมดแล้วนะครับ แค่ พาชมนะครับ สต็อกยามเย็นนะครับ ที่สัญญาไว้ว่ารถ จะลงมาแล้วจะพาชมนะครับ นี่ อันนี้เป็นล็อตที่2นะครับ ที่ลงมา สีที่เยอะหน่อยก็จะเป็นสีเทานมนะครับ สีที่มาน้อยมันจะมีสีน้ำเงินแค่คันเดียว แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีขาวครับ แต่ว่าสีที่เยอะจะเป็นสีเทานม สีเทานมภายในครีม เยอะเลยครับ เดี๋ยวเซปิงพาชมนะครับ พาชมเลาะไปเรื่อยๆครับเนี่ย พามาดู มันร้อนหน่อยนะครับ สีขาว สีเทานม สีขาว ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวกับสีเทานมที่เยอะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ รถค่อนข้างที่จะลงมาประมาณ 22 คัน แต่ย้ำนะครับ มีเจ้าของหมดแล้ว ใครเป็นผู้โชคดีก็เดี๋ยวทางเจ้าที่จัดสรรรถจะให้เซลล์โทรหาลูกค้านะครับ firm วันรับรถกันอีกทีนะครับว่าลูกค้าสะดวกรับรถวันไหน แล้วเราจะทำการสั่งแต่งให้ลูกค้านะครับ ยินดีกับลูกค้านะครับที่โชคดีที่ได้รถนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนยังไม่ได้โปรดตั้งใจอดใจรออีกนิดเดียวครับ รถกำลังทยอยส่งมอบได้เรื่อยๆนะครับ อดใจอีกนิดเดียวนะครับ รถส่งมอบได้เรื่อยๆครับกำลังลงมาอันนี้จะเป็นล็อตของประมาณว่าปลายเดือน เดี๋ยวจะมาอีกทีหนึ่งแต่ยังระบุวันที่ไม่ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือพาชมก่อนสต็อกเบื้องต้น ตอนนี้สต็อกของเรานะครับ เดี๋ยวไปชมด้านนี้ครับ ถ้าเป็น C5 จะมีสีดำครับ แล้วก็สีเขียวมิ้นท์แต่ที่ผู้จัดการแจ้งก็มีสีดำว่างคันหนึ่งแต่หลังจากจบคลิปไปไม่รู้นะครับว่าว่างหรือเปล่า ต้องโทรมาสอบถามนะครับ ที่เบอร์ 0985282892 นะครับ ว่าเซลปิ้งรถยังอยู่ไหม ถ้าอยู่ก็รับได้เลยนะครับ C5 ใครสนใจสีดำครับ แต่โทรมาก่อนนะครับ โทรมาก่อน เดี๋ยวนี้เซลปิ้งพาไปดูอาณาจักร J6 ครับ นี่ J6 นะครับ ท่านใดสนใจ ตัวนี้จะเป็นขับ4 4 wheel นะครับ ขับ 4 J6 ขับ 4 ครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ครับ นี่อาณาจักร J6 ครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซลปิงขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าเซลปิงจะมาทำอะไรโปรดติดตามนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เช็คอิน Channel นะครับ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลก็ 0985282892 เซลปิงยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาครับ วันนี้สวัสดีครับ